นี่เป็นดราม่าที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ในโลกโซเชียลในช่วงที่ผ่านมานะครับสำหรับการเปลี่ยนป้ายกรุงเทพหรือว่า Bangkok บริเวณสกายวอล์กแยกปทุมวัน หลังจากป้ายเก่ามันหลุดออก แต่ก็มีกระแสเปรียบเทียบบอกว่าป้ายเก่าเหมือนจะดูดีกว่า แล้วก็มีการตั้งคำถามเนี่ยอย่างที่บอกไปบอกว่าการออกแบบค่าอัตลักษณ์ บริษัทที่ประมูลได้แล้วก็มาออกแบบกทมเขาต้องควักเงินถึง3ล้านบาท ตั้งคำถามบอกว่ามันแพงเกินไปหรือไม่นะครับ แล้วหลังจากเกิดกระแสดราม่ากทมเขาก็ได้พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส ขึ้นข้อความบอกว่าแจกฟรีฟอนต์เสาชิงช้าเชิญ create ได้ตามใจ เรื่องนี้ปรากฏว่าทำให้สังคมออนไลน์เขาต่างพากันเข้าไปดาวน์โหลด ไปเขียนข้อความตามใจชอบ กลายเป็นไวรัลภายในระยะเวลาสั้นๆ ส่วนกทมเองก็มีมีมให้ตัวเองอีกครั้งด้วยการเขียนข้อความโชว์ผลงานในรอบ2ปีที่ผ่านมา ไปดูข้อความแรกก่อน ข้อความแรกกทมเขาใช้มีมบอกว่าใช้หนี้ BTS ไปแล้ว แล้วก็รถไฟฟ้าโต้กลับหนี้ยังไม่หมดนะครับ
ค่ะ อืม
อ๋อ อันนี้เป็นเมื่อสักครู่เป็นการเชิญชวน
ค่ะ
รายการชั่วโมงข่าวเสาร์อาทิตย์ของ ThaiPBS นั่นแหละ
ใช
บอกว่าดูกันหรือยัง
่
เปิดมาดูสิ
เออ
แต่ข้อความนี้ถูกใจจังเลยอ่ะ
นี่ ผู้ประกาศข่าวสวยหล่อจุงเบย อันนี้คือเราก็ต้องไปทำเพราะเราก็ต้อง in trend เพราะว่าหลายคนถามคุณผู้ชมก่อนว่าได้ไปทำกันหรือยังสำหรับฟอนต์เสาชิงช้าที่กทมเขาให้เราโหลดได้และนำมาแปะอยู่ที่จุดแลนด์มาร์คสำคัญจุดนี้ต้องบอกว่าเคยเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวต่างชาติโดยเฉพาะคนจีนเวลามาเขาจะไปถ่ายแต่อดีตเนี่ยมันเป็นตัวหนังสือคำว่า
<laughs>
Bangkok
Bangkok of Life ทีเนี้ยเวลานักท่องเที่ยวต่างชาติเขามาเขาก็จะไปถ่ายภาพเช็คอินกันตรงนี้เลยทีเนี้ยสีมันจางๆหน่อยเขาก็บอกมันหลุดๆหน่อยถึงเวลาเปลี่ยนหรือยังมันก็เป็นไปตามวงรอบนะครับกทมเขาก็ให้กลุ่มบริษัทมาประมูลแล้วก็มีการเปลี่ยนป้ายกันก็เนี่ยแหละอย่างที่บอกไปว่าเปลี่ยนเป็นกรุงเทพ
ค่ะ ค่ะ
Bangkok
อืม
แล้วก็บอกว่าเชิญได้เลยใครอยากจะมาเปลี่ยนข้อความอะไรก็ไปดาวน์โหลดข้อความแล้วก็เปลี่ยนกันอย่างที่บอกไปกทมเองเขาก็สร้างมีมให้กับตัวเองอย่างที่บอกว่าใช้หนี้
อืม
BTS แล้วก็มีข้อความรถไฟฟ้าโต้กลับด้วยบอกว่านี่ยังไม่หมดนะครับ
ค่ะ
ปิดท้ายด้วยข้อความกวนๆหยอกนะคุณนะแล้วก็มีอีกหลายข้อคนที่เข้ามาร่วมกันเล่นอย่างสนุกสนานเลยนะครับ
ค่ะแน่นอนพอเห็นคนที่เข้าไปเปลี่ยนฟอนต์เป็นคำตามที่เราอยากจะสื่อออกไปโต้ตอบกันบ้างจีบกันบ้างโชว์ขายของกันบ้างนะคะเนี่ยเรียกว่าออกมากันจำนวนมากนะคะคือกลายเป็นว่าเป็นมีมที่กทมก็เลยมองว่านี่คือโอกาสเนี่ยค่ะอย่างเช่นเก่งมากทีมงานทำเพิ่มเลยนะห้ามวิ่งเล่นบนรางรถไฟนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นการสื่อสารไปถึงชาวกรุงเทพมหานครเมื่อวานนี้ตัวคุณภัทรชัยเองก็ไปเจอรองผู้ว่ากทมมาคุณสานนท์หวังสร้างบุญนะคะว่าเห็นกระแสแบบนี้ตกลงดี หรือไม่ดีกันแน่ ตัวของคุณสานนท์บอกว่ามีทั้งบวกและลบนะคะ
ครับ
แต่ว่ากทมไม่หมดกำลังใจค่ะ มีแนวคิดจะสร้างการมีส่วนร่วมให้ประชาชนเข้ามาประกวด ออกแบบป้ายกทมจุดอื่นๆอีก แล้วก็ย้ำว่างบประมาณ 3 ล้านบาท ไม่ใช่ค่าป้าย แต่เป็นค่าออกแบบอัตลักษณ์ของกทม หากไปถามนักออกแบบเนี่ยก็จะรู้ดีว่าวิธีการออกแบบมันซับซ้อน เป็นการออกแบบหลายชิ้น ไม่ใช่ชิ้นนี้หรือว่าจุดนี้จุดเดียว มีคนเข้าประกวดมาแล้วก็มาแข่งขันราคากันเนี่ยนะคะประมาณ 2-3 บริษัท ทุกอย่างยืนยันว่าเป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมาย จนได้กระทั่งมาเป็นฟอนต์เสาชิงช้าตัวนี้ค่ะ
มันไม่ได้ค่าป้ายมันเป็นค่าอัตลักษณ์ ค่าคิดอัตลักษณ์ปกตินี่หลายล้านมาก3 ล้านนี่ถือว่าเป็นราคาที่ถ้าไปคุยกับนักออกแบบก็จะเข้าใจครับว่ามันมีวิธีคิดที่ซับซ้อนแล้วก็ออกแบบหลายชิ้นครับไม่ได้แค่ชิ้นเดียวครับ ครับ เพราะจริงๆก็มีการเปิดเขาบอกว่าราคาต่ำไปบางคนบอกว่าเวลาทำ CI จริงๆมันใช้ราคาสูง ก็มีสองเจ้าแต่ก็ตามกระบวนการทุกอย่างครับไม่ได้มีอะไรที่ผิดขั้นตอนก็ต้องเป็นไปตามกระบวนการทางกฎหมายครับ
เมื่อถามถึงการเปลี่ยนอัตลักษณ์กทมครั้งนี้เป็นการสร้างการรับรู้ให้ประชาชนได้หรือไม่ ถ้ามองผ่านนักวิชาการด้านการตลาดคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีของจุฬายอมรับบอกว่าเรื่องนี้มันเป็นการพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสของกทมได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าการเปลี่ยนป้ายปกติเนี่ยปรากฏว่าบางคนถ้าไม่สังเกตอาจจะไม่รู้เนาะ
ค่ะ
แต่พอมีการแชร์กันในโลกออนไลน์ก็เป็นการสร้างการรับรู้เพิ่มมากขึ้น แล้วก็ทำให้ประชาชนเขารับรู้อัตลักษณ์ของกทมแต่จะเป็นระยะเวลาสั้นๆเท่านั้น ดังนั้นการเปลี่ยนอัตลักษณ์อย่างเดียวจะไม่มีประโยชน์นะครับหากไม่ได้เปลี่ยนภายในองค์กรด้วยครับ
คนก็รู้ว่า เนี่ยการนะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแล้วล่ะนะครับกรุงเทพเนี่ยครับ CI นะเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นเนี่ยครับถ้าถามว่าเป็นไปตามที่วางแผนไหมนะครับมันก็ได้แชร์นะครับก็มีคนรับรู้กันทั่วไปหมดนะมีคนก็ไปแชร์ยิ่งไปแชร์เท่าไหร่นะครับมันก็เป็นการตัวบอกว่าอ๋อวันนี้นะการสื่อสารที่เราอยากจะเปลี่ยนแปลงได้ผล นะครับคำว่าได้ผลคือผ่านด่านแรก เท่านั้นเองด่านแรกคือคนรู้จักกันไปหมดเลยคนเห็นป้ายกันไปหมดเลยแล้วพอคนก็ไปเลียนแบบกันเยอะแยะเพราะฉะนั้นด่านแรกเนี่ยครับถือก็ว่าได้ผลแต่ด่านที่สองว่าพอเปลี่ยนแล้วนะเขาจะชอบคุณมากขึ้น รักกรุงเทพมากขึ้นหรือว่าเห็นว่าเราเปลี่ยนไปหรือเปล่าอันนั้นยังเป็นคำถามที่เราต้องหาคำตอบให้ได้ซึ่งไม่ได้เกิดจากการเปลี่ยนโลโก้เฉยๆครับ
มีการตั้งคำถามต่อว่าการรีแบรนด์หรือการสร้างอัตลักษณ์ใหม่เนี่ยคุ้มค่าหรือไม่นะครับ
ค่ะ
ศาสตราจารย์วิเลิศก็อธิบายบอกว่าป้ายเนี่ยก็อาจจะทำให้คนเห็นว่ากทมเปลี่ยนไปเพราะฉะนั้นโลโก้ไม่ใช่การเปลี่ยนสีนำข้อความไปใส่แต่ว่ามันต้องมีวิธีการสื่อสารกทมมีความหมายอย่างไรดังนั้นการวัดความคุ้มค่าไม่ได้วัดที่ตัวเลขแต่ให้ไปวัดที่การรับรู้ของคนว่าทำให้คนเนี่ยต้องการอยากมาเที่ยวกทมมากขึ้นหรือคิดว่าเปลี่ยนไปเป็นไปตามที่กทมวางแผนไว้ได้หรือไม่นะครับ
คุณผู้ชมที่ติดตามผ่านไลฟ์บอกว่าแบบเก่าดีกว่าแบบเก่าสวยกว่านะคะแต่ว่าอันนี้น่าจะเป็นเรื่องของมุมมองหลายคนอาจจะมองว่าสวยหรือไม่สวยดิฉันก็โพสต์ภาพที่เราเปลี่ยนเหมือนกันรายการชั่วโมงข่าวมีคนออกมาบอกว่าไปจัดรายการที่สถานที่จริงเลย
อ๋อ
นี่คุณอนุชาไม่มาไม่งั้นดิฉันจะชวนไปแล้วนะ
<laughs>
พอเป็นคุณดิฉันก็เลยพามาอยู่ในนี้ก่อนเพื่อเป็นการแบบ จัดแล้วก็พาไปดูบรรยากาศกันตอนนี้คุณผู้ชมไปถ่ายรูปมาแล้วสวยมากน้อยขนาดไหนก็แลกเปลี่ยนกัน
ครับ บางคนอย่างที่บอกไปว่าอาจจะไม่ชอบสีแต่ต้องเข้าใจก่อนว่าทำไมสีเขียวเป็นสีหลักเพราะว่าเป็นสีของกรุงเทพมหานครทีนี้การออกแบบสีต่างๆมันก็ต้องอ้างอิงกับความเป็นกรุงเทพมหานครด้วยแต่อย่างที่บอกไปเมื่อวานได้ไปคุยกับรองสานนท์รองผู้ว่ากทมเขาบอกว่าไม่ใช่แค่จุดนี้หรอกคือมันเป็นแค่เพียงจุดเดียวเท่านั้นแต่คุณผู้ชมที่ไม่ชอบไม่เป็นไรเพราะว่ากทมเขาจะมีอีกหลายจุดที่ให้บริษัทไปยื่นประมูลใครอยากช่วยกันออกแบบจุดไหนเดี๋ยวรอกทมเขาเปิดให้เข้ายื่นซองนะครับก็จะได้ไปประมูลตามจุดต่างๆเพิ่มมากขึ้นด้วยรอติดตามกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ